ยินดีต้อนรับกลับสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง อึอึ ฉี่ฉี่ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็จะเรียนเรื่อง อึอึ ฉี่ฉี่นะคะ ก่อนเรียนคุณครูก็จะมีนิทานมาให้เด็กๆได้รับชมกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมนิทานกันเลยค่ะ
เรื่อง หมีน้อยโคอาล่าหัดใช้กระโถน ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เยี่ยมไปเลย หมีน้อยโคอาล่าอยากไปโรงเรียนมาก เพราะจะได้เจอเพื่อนใหม่ที่โรงเรียน
แต่ว่าลูกต้องรู้จักเข้าห้องน้ำเอง และรักษาความสะอาดเป็นก่อนนะจ๊ะ ถึงจะไปโรงเรียนได้
แม่หมีบอกกับหมีน้อย
ก็ไม่เห็นยากเลยนี่คะ แม่ขา ดูสิ หนูทำได้นะคะ
เธอพูดอย่างภูมิใจ แล้วแสดงการเปลี่ยนผ้าอ้อมตุ๊กตาตัวโปรดให้คุณแม่ดู
เก่งจ้ะ แต่ลูกต้องทำมากกว่านั้นอีกนะจ๊ะ แม่หมีตอบ
เอ ต้องทำอะไรบ้างเหรอฮะ เจ้าหนูแฮมสเตอร์ถาม มันรู้สึกสงสัยอยู่ไม่น้อย
เด็กที่จะไปโรงเรียนได้ ต้องรู้จักดูแลตัวเอง ไม่ถ่ายเรี่ยราด รู้จักใช้กระโถน หรือไม่ก็เข้าห้องน้ำได้เอง และจะต้องทำความสะอาดตัวเองเป็นด้วย
แม่หมีอธิบาย
เอาละ ฉันจะฝึกขับถ่ายและทำความสะอาดตัวเอง
หมีน้อยประกาศเสียงดัง แม่หมีจึงเอากระโถนมาให้ลองนั่ง เนื่องจากกระโถนใบนั้นใหญ่เกินไป ก้นของหมีน้อยจึงหล่นลงไปข้างในกระโถน เฮ้ หมีน้อย ท่านั่งกระโถนของเธอตลกจัง เจ้าหนูแฮมสเตอร์หัวเราะขบขัน จากนั้นพ่อหมีก็นำกระโถนใบใหม่มาให้หมีน้อย แต่ใบนี้กลับเล็กเกินไป
โอ๊ะโอ ใบนี้ก็เล็กเกินไปอีกเหรอเนี่ย
เจ้าหนูอลิสรู้สึกกังวลใจจนตัวสั่นไปหมด มันคิดว่า ทำไมหนอการนั่งกระโถนถึงได้ยากเย็นอะไรอย่างนี้ ในที่สุดหมีน้อยก็เจอกระโถนที่มีขนาดพอเหมาะ เธอลองนั่งถ่ายอยู่ตั้งนาน แต่ก็ไม่มีอะไรออกมา อาจเป็นเพราะยังไม่คุ้นเคยก็ได้ เจ้าหนูแฮมสเตอร์เลยขอนั่งกระโถนของหมีน้อยดูบ้าง ดูสิหมีน้อย ฉันฉี่ใส่กระโถนด้วย แต่ว่านิดเดียวเอง เหมือนฉี่มดเลย แต่พอตอนที่หมีน้อยอยากจะนั่งกระโถน กลับทำไม่ทัน ฉี่เกิดราดออกมาเสียก่อน ทำให้ทั้งเสื้อและกางเกงเปียกไปหมด หมีน้อยร้องไห้ด้วยความเสียใจ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าหมีน้อย มันเป็นครั้งแรก เดี๋ยวลองใหม่ก็ได้ลูก
แม่หมีโคอาล่าปลอบใจ เพื่อให้กำลังใจหมีน้อย แม่หมีจึงซื้อกางเกงในตัวใหม่ให้หมีน้อยเป็นของขวัญถึงเจ็ดตัว มีลายดอกไม้ ลายหัวใจ และลายจุด ให้หมีน้อยได้ใส่ครบหนึ่งสัปดาห์เลย แล้วก็ให้หมีน้อยฝึกขับถ่ายในกระโถนเอง และทำความสะอาดอย่างถูกต้อง วันรุ่งขึ้น หมีน้อยสวมกางเกงในตัวใหม่ แล้วยืนอย่างมั่นใจต่อหน้าเจ้าหนูแฮมสเตอร์
ลาทีผ้าอ้อมและการฉี่รดกางเกง ตอนนี้ฉันนั่งกระโถนและเข้าห้องน้ำเองเป็นแล้ว
หมีน้อยบอกอย่างดีใจ แต่ว่าเธอใส่กางเกงในกลับด้านนะ หมีน้อย เจ้าหนูแฮมสเตอร์บอก พร้อมกับหัวเราะคิกคักอย่างชอบใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องหมีน้อยโคอาล่าฝึกใช้กระโถน เด็กๆคิดว่าหมีน้อยเขาเป็นยังไงคะ เขาสามารถฝึกอึฝึกฉี่ที่กระโถนได้ไหมคะ อ่า เจ้าหมีน้อยฝึกอึฝึกฉี่ หรือที่เรียกว่าฝึกเข้าห้องน้ำได้นะคะเด็กๆ เราก็เหมือนกันค่ะ เราก็สามารถฝึกเข้าห้องน้ำและเข้าห้องน้ำเป็นนะคะ คุณครูก็จะมีวิธีการเข้าห้องน้ำมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆปวดฉี่มากๆ ไม่ว่าเด็กๆจะอยู่ที่บ้าน อยู่ที่โรงเรียน อยู่ที่สนามเด็กเล่น เมื่อเด็กๆมีอาการปวดอึ ปวดฉี่ เด็กๆต้องรีบเลยนะคะ เพราะการอั้นอึอั้นฉี่ไม่ดีต่อร่างกายของเราค่ะ อย่างแรกนะคะ บอกคุณครู หรือว่าบอกคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะถ้าเราไม่บอก แล้วเราวิ่งหายไปเฉยๆ คุณครู หรือว่าคุณพ่อคุณแม่จะตกใจนะคะ เมื่อบอกคุณครูไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ไปนั่งที่ชักโครกหรือว่าไปนั่งที่กระโถนได้เลยค่ะ ระหว่างนั่งเด็กๆอาจจะอึอาจจะฉี่ตามสบายเลยค่ะ ก็คือเราสามารถปลดทุกข์ออกได้เลย เมื่อเด็กๆได้อึได้ฉี่แล้วนะคะ อย่าลืมล้างก้นและกดชักโครกด้วยค่ะ เพื่อเป็นการชำระล้างสิ่งสกปรกลงไปนะคะ เวลามีคนมาเข้าต่อเรา เขาจะได้รู้สึกโอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปขาดไม่ได้เลยนะคะเด็กๆ มือของเราที่เราใช้ล้างก้น มันมีเชื้อโรคค่ะ ดังนั้นเด็กๆต้องล้างมือด้วยสบู่นะคะ ล้างให้สะอาดเลย ถูฝ่ามือ ถูหลังมือ ถูซอกมือซอกนิ้ว แล้วก็ข้อมือให้สะอาดเลยค่ะ เชื้อโรคมันจะได้ตายและไม่กล้ามาอยู่ที่มือเรานะคะ มือเราจะได้สะอาดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราก็ได้เรียนรู้วิธีการเข้าห้องน้ำกันไปแล้วนะคะ ไหนเด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่าทำยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกทำยังไงนะ ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าบอกคุณครูนะคะ แล้วข้อต่อไปล่ะคะ อ่ะ เราก็ไปฉี่ไปอึของเราใช่ไหมคะ พอฉี่พออึแล้วก็ต้องทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราก็ต้องล้างนะคะ ล้างก้น เพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกติดร่างกายเรานะคะ พอเราล้างก้นเสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อคะ กดอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ เราต้องกดชักโครกนะคะ เพื่อเป็นการนำสิ่งสกปรกให้หายออกไปเลยค่ะ ยังไงอีกคะ อ๋อ ต้องล้างมือ ใช่แล้วค่ะ ถ้าเด็กๆไม่ล้างมือก็จะมีเจ้าเชื้อโรคนะคะ ไปอยู่ที่นิ้วของเราค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ให้เป็นเด็กที่มีสุขภาพดีกันไปแล้ว คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เด็กๆจะหมั่นออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ และขับถ่ายอย่างเป็นเวลาด้วยค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย